ดูกันครับว่า2ทีมที่ต้องการแต้มอย่างยิ่งวันนี้จะออกมาทางฝั่งไหนครับบอลยาวของตราดครับแต่ว่าบอลจังหวะ2ท่าเรือก็ บอล จะทุ่มข้ามมากินาโร่ไม่ผ่านนะครับยังดักไว้ได้ มงคล เตะข้ามออกมาก่อน Elias Dolah หมุนกลับไปใหม่มงคลมง2จังหวะ
สี สุทธินันท์พุกหอมมีการบาดเจ็บนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีการปรับในเรื่องของแผงหลังเหมือนกันนะครับในด้านของตราด
บอลข้ามมาถึงริคาโดซันโตสด้วยเปิด มาเล็งกะจะให้มงคลนะครับแต่ว่าไปติดที่เควินครับขยับเข้ามายืนตรงกลางสวย บอลเลยสวยครับมงคลเอาบอลลงได้แต่ต้องเล่นลูกงัดครับบางจังหวะพื้นสนามนี่บางทีลื่นไปเหมือนกันนะครับจังหวะจะเกี่ยวลูกนี้ของสิทธิโชคหลอกไม่ขาดนะครับชรุชปุยมาตัดคืนไม่ได้แล้วเบิ้ลสู่สถาพร เปิดยาวขึ้นหน้าไปเลยครับโอ้โหลูกนี้ห่างเพื่อนเยอะนะครับจะฝากสิทธิโชค รัตนัย เอเลียสกลับมาที่ทิตาวี เควิน บอลนำเยอะไปหน่อยสุพจน์ตัดได้ข้ามหลอกสวยมากครับสิทธิโชคตามไปเอาบอลอีกทีหนึ่งซ้ายสุดมี2คนโอ้โหพยายามเร่งเปิดแต่น้ำหนักไม่ได้ครับน่าเสียดายมากไปติดที่ Elias Dolah ก่อนซิเกิลโซเรสตักโดง
บุกมาชนะที่สนามแห่งนี้ได้2-1แล้วก็ไปเล่นที่บ้านของท่าเรือท่าเรือถล่มไป 4-1 นะครับ
บอลเชื่อมกันไปถึงฝั่งของวิทยาครับวิทยา ขอหาช่องกันใหม่ชริวชับปุย เอเลียส มาที่ซิเกิลโซเรส เคาะออกไปขวาสุดได้ทิพงศ์ครอสเข้ามาก็เปิดไม่ขึ้นนะครับติดที่สถาพรเคลียร์ขาดไม่ได้ริคาโดเกี่ยวลูกนี้ไม่ติดครับได้บอลทุ่มอยู่
ยังมีเอเลียสที่ตามประกบซ้อนไว้อยู่นะครับ นักเตะที่เป็นดาวซัลโวของลีกด้วยคือดุมบูย่านะครับ20 ประตูแต่ว่าถึงตอนนี้เนี่ยนักเตะต่างชาติของตราดตอนนี้นี่ก็ย้ายออกไปหมดแล้วนะครับที่เป็นตัวหลักๆ
บอลขึ้นหน้ามาริคาโดซันโตสวันนี้พักบอลไม่ได้เลยนะครับตามมาเกี่ยวย่างคืนอีกทีนึง ไปได้ไม่กี่จังหวะยังติดที่เอเลส เอาบอลลงมาก่อนครับ จังหวะจะ ฝากบอลขึ้นหน้าไปกันลำบากครับเลาะมาได้เรื่อยๆตรงนี้ก็ยังตันอยู่นะครับไป
ริคาโด ซานโตสโหม่งทำประตูนะครับเกมกับชลบุรี
เหลี่ยมซ้ายของพรปรีชาครับกัปตันทีม หยอดมา กลางประตูเลยครับติดหัวเอเลสเป็นเซโกโซเรสนะครับมงดักไว้ได้โกซุกิเคลียร์มาต่อหนึ่งยังไม่พ้นพรปรีชาซ้ายอีกทีหนึ่งเบาเกิน
บดินทร์ปีที่แล้วก็มาทำประตูที่ตราดได้ด้วยนะครับ
ข้ามมาเสาไกลจะขึ้นมงก็ไปฟาวใส่มงคลก่อนนะครับเอเลส
หายเจ็บกลับมาแล้วก็ได้ลงเป็นตัวจริง2เกมติดต่อเลยนะครับ Elias Dolah ดูครับจังหวะขึ้นตรงนี้เนี่ย เจอกับมงคลนะครับแล้ว ผู้ตัดสินอาจจะมีมือไปกดก่อน
มงเช็ดไปของริคาโดซันโตสก็ยังไปไม่ถึงมงคลอยู่ดีนะ ทิตวีครับบอลเคาะไปใหม่ครับเอเลียส ตักทิ้งไปที่ว่างก็ แรงไปเยอะครับ
นะครับนี่แต่ว่ายังยิงขึ้นนำเจ้าถิ่นไม่ได้
ก่อนฝากยาวมาริคาโดซันโตสโอ้โหโดนเอเลียสตันไว้หยุดเลยครับสิทธิโชคยังวนมาช่วยเก็บบอลได้ครับ วิทยา พอมีชาตักข้ามมาอีกทีสิทธิโชคไปชนกับเอเลียสโดน ให้โอ้โหเป็นช่องที่ไปกักกับเพื่อนมากไปหน่อยนะครับถ้าเรือตัดคืนมาได้เอเลียสโกซุกิ ให้มาที่เฮเบตี้
เมื่อสักครู่เหมือนให้อาร์ซอยวิ่งไปครับแต่อาร์ซอยไม่ทันได้วิ่งบอลออกไปก่อน
สถาพร เด่นเด็ดขาดครับวันนี้เคลียร์ยาวมาโอ้โหจับบอลไม่อยู่ริคาโดซันโตส ถ้าเรือเอากลับมาอีกแล้วนิติพงศ์ สุพจน์ เล่นยังไงดีครับเล่นเอาตัวใกล้ๆก่อนสิทธิโชคเขี่ยกลับมามงคลสุพจน์ เข้าซ้ายคืนมาพรปรีชางัดขึ้นมาตรงลงลูกนี้มุมแคบกระดกลูกโอ้โหติดเซฟของรัตนา
วันนี้เนี่ย เป็นตัวหลักชัดเจนเลยนะครับไม่เคยถูกเปลี่ยนตัวออกเลย
เอเลียส ไปที่ทิตวี ข้ามหลอกลูก30 นาทียัง 0-0 ครับเกมระหว่างตราดกับการท่าเรือ เอเลียสสกัดมาลูกนี้บดินทร์มงต่ออีกที เฮเบตี้ดักได้แต่ยังเข้าทางพรปรีชาครับเคาะ 1-2 มาสวยพรปรีชาพาบอลขึ้นไปเองสิทธิโชค ไม่ยอมให้ทางซ้ายครับบอลเข้ากลางมาเองแล้วยิงไกลก็ติดบล็อกครับ โดนสกัดออกมาอากินาโด
ของบดินทร์เกมกับเทโรยิงลักษณะนี้บอลชนคานแล้วก็เด้งไปโดนประสิทธิ์พดุงโชคเข้าประตูนะครับ
แหมไปเกรงใจไม่มีใครเล่นนะครับปล่อยบอลตกอีกกลายเป็นบอลของตราดครับริคาโดซันโตส โดนทำลายจังหวะลูกนี้ใบเหลืองไหมครับเอเลียส
เกมครึ่งแรกเหลือไม่ถึง10นาทีนะครับ
อดิศักดิ์ แล้วก็ไปยืนหน้าเป้า นิติพงษ์เฮเบตตี้ เล่นกันง่ายสบายมากครับไม่ได้โดนกดดันอะไรเท่าไหร่ ก้อยข้ามมาตรงนี้ติดหัวสุพจน์ครับมงสกัดไม่ได้ วิทยาบอมยาวไปอีกทีหนึ่ง ริคาโดซันโตสเอาหมุนพลิกมาเกือบดีครับยังมีทิตวีซ้อนให้ โดนลูกโด่งกันอยู่สิทธิโชคมงไม่โดนแต่กลายเป็นดีครับริคาโดซันโตสวนกลับมาแล้วคืนไปทางเดิมสวยมากครับสิทธิโชคแต่ลูกเดียวสิทธิโชคจิ้มลูกนี้เรียบร้อยครับตีเสมอ
สิริโชคนะครับในฤดูกาลนี้4เกมแรกแทบไม่ได้เล่นกับชลบุรีเลยนะครับแล้วก็ช่วงตลาดรอบพิเศษย้ายมาตราดแล้วก็
ไปว่ากันทั้งหน้าเหมือนเดิม ติดหัวเอเลียสพรปิชาชิงจังหวะ2เกวิน วันคืนมาง่ายๆ เอเลียส บุกชุดสุดท้ายครับ อดิศักดิ์ นิติพงศ์นะครับเครียดหน่อยนะครับเกมรับของตราด หยอดมาเสาแรกยังสกัดไม่ได้ครับริคาโดแล้วก็จบช่วยแย่งบอลกลับมาได้ครับสิทธิโชคคืนสถาพร เตะโด่งขึ้นหน้ามาใหม่อาซัสซอยเกี่ยวต่อลูกนี้ปลิ้นออกไปแล้วครับ ทุ่มโด่งขึ้นมาอีกทีหนึ่งโดนคว้าเอวเอาไว้ครับเอเลียสแล้วก็ใบเหลืองไปด้วยครับ
ใช่ครับเข้าอันนี้เข้าตากรรมการซะเหลือเกินครับโอ้ไปกอดทางด้านของริคาโดซานโตสไปเลย ดูจะมีปัญหานะครับทางด้านของเอเซเลียสกับการท่าเรือนะครับ
เควิน โกซุนกี เอเลียส ไหลขึ้นมาตรงๆโอ้โหจับบอลลั่นแต่ก็ยังอยู่นะครับเซโกโซเรสไม่เสียบอล วนอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมครับ ให้ สมาธิดีนะครับรัตนัยจ้องไว้ตลอดอยู่แล้ว เอเลียส ให้บอลโด่งขึ้นมา เซโกโซเรสหม่งตั้งไป สุพจน์ ไปที่มงคล มงคลมองหาเพื่อนแล้วครับเปิดหักเข้ามาติดเอเลียสสกัดยังไม่ขาดพรปรีชาบอล ลูกนี้ไปกักกักกันแล้วก็เข้าทางฝั่งท่าเรือ
เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง
มีนอนเจ็บไปแล้วของท่าเรือแต่เกมยังไปต่อนะครับ สถาพรเคลียร์ขาดขึ้นมาข้างหน้าไม่มีใครแล้ว
จ่ายเนี่ยถ้าไม่แม่นนี่ก็เล่นลำบากนะครับ
บอลยาวจากเอเลียส เอาข้ามไปหมดเลยครับไล่ทะลุขึ้นมาเฉยครับเฮเบตี้ซ้ายลูกนี้ยิงเสาสองโอ้โหโค้งไม่พอ แน่นอนนะครับสถิติเรื่องจุดโทษเนี่ยของแต่ละรายการมันก็จะ มากขึ้นแน่ๆนะครับในเมื่อมีการเอาเทคโนโลยี VR เข้ามาช่วยนะครับจะเก็บรายละเอียดเรื่องการฟาวล์ได้มากขึ้น
ครับ สรุปก็ไม่มีอะไรนะครับ จุดโทษไม่ได้แล้วก็ผู้เล่นของตราดที่เจ็บก็ลุกขึ้นมาเล่นต่อไหวนะครับวิทยามูลวง
เปิดยัดลูกนี้ยังไม่ผ่านครับติดที่สุพจน์โอ้แตะผ่านมาสวยมากครับสิทธิโชค พริ้วมาดีจริงๆครับไปที่ริคาโดซันโตส ริคาโดซ้ายโอหลับมาแล้วแต่ตัดข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็มาสวยเหมือนกันล็อกเข้าซ้ายอัสซอยขวาอีกทีหนึ่งอัสซอยยิงชนเสาโอ้โหผ่านได้หมดแล้วติดเสาโกรธด้วยกันทั้งคู่ โอกาสลุ้นของตราดครับจะเอาประตู 2-2 ได้ไหม พรปรีชาปั่นโด่งขึ้นมาลูกนี้มงเช็ดเอาเรียบร้อยครับ 2-2 จนได้ครับโอ้สอดขึ้นมา
โอ้ หัวใจสำคัญเลยครับกินโดในเกมรับของตราด
ลุ้นลูกเตะมุมมันต่อครับบดินทร์ปั่นบอลโด่งเข้ามาเอาออกมาชกไม่ถึงเหมือนกันครับโอ้โหดี
แต่ก็มีเพื่อนช่วยด้วยจังหวะที่ โกซุงกีได้ยิงนะครับไปติดบล็อกของอากินโด
เฮเบตี้
ข้ามแบบนี้ไปก่อนครับ
ทุ่มย้อนมาที่ริคาโดสวัสดเข้าในมาสวยครับมงคลพักอกแล้วเปิดไปเสาสองข้ามไปหมดน่าเสียดายมากครับช็อตนี้ สิทธิโชค เอเลียส สันเสริญวางบอลยาวขึ้นมา ปลอกแขนไปอยู่กับริคาโดซันโตสครับ มงคลเอาบอลลงได้มาขวาหายครับไม่มีใคร ต้องสลับไปซ้ายอีกทีหนึ่งสุรมังเคาะคืนอัสซอยโดนสกิดยังได้ครองบอลอยู่ขวาลูกนี้ปั่นเสาสอง super save ครับรัตนายบินปัดออกไปได้ครับ บอลของท่าเรือโต้โด่งขึ้นไปครับอากิโนโรมงสกัดไม่ขาดยังมีเพื่อนช่วยรองได้ครับเป็นทางจิรพงษ์ที่เคลียร์ออกมา ใช้ความแข็งแกร่งเบียดออกมาครับริคาโดซันโตส ริคาโดให้เพื่อนวิ่งอ้อมโอ้โหทำลายจังหวะกันเองไปหมดเลยครับโอ้ ไปให้เพื่อนที่ไม่พร้อมเล่นโอ้ชิงจังหวะ
จากช่วงพักโควิดเนี่ยแพ้2นัดรวดแต่ก็เป็น2เกมที่ ได้รับคำชมเลยนะครับว่าเล่นได้ดี
มีแต่คำชมนะครับแต่ว่าไม่ได้แต้มนะครับเดี๋ยวดูวันนี้ครับวันนี้ก็สู้ท่าเรือได้ดีนะครับแล้วสกิดเปลี่ยนทางในบอลก็น่าจะพุ่งผ่านเสาสองไปนะครับ
ใช่
ตราดต้องตามหลังอีกแล้วแล้วก็เป็นการตามหลังแบบเวลามันแทบจะหมดแล้วด้วยนะครับไปจิ้มลูกนี้ของริคาโดได้ฉลับเตะมุมครับ ลุ้นกันตรงนี้แหละครับตราด สิทธิโชคจะเป็นคนเปิดครับปั่นโด่งไปเสาสองลูกนี้ออกมาชกได้ครับรัตนัย แล้วก็ยังเข้าทางฝั่งท่าเรืออยู่ สรรเสริญ